แรง
สบายดีทุกคน มื้อนี้มาพบกับช่องของกุ๊กกิ๊กสาวน้อยล้องซาน ทุกคนมื้อนี้กุ๊กกิ๊กฮันได้มาอยู่ที่น้ำซานคือเก่าเนาะจะมาห้างหมองเนาะแต่ว่าได้ขี่เหือมื้อนี้มาใส่หมองยามแลงกับอีพ่อซึ่งอีพ่อมาจากใต้แล้วเนาะทุกคน อีพ่อมาจากภาคใต้และอีพ่อจะต้องได้ลงมือหาหมองเอ้ย
หาปลา
หาปลา โอ้ยอีพ่อเหือมันก็เป็นอย่างซี่ทุกคนคือเหือพ่อกุ๊กกิ๊กหันไล่เนาะพ่อเนาะ
เอออะไรบางน้ำขึ้นแห้งเลย
แม่นละอันบัดนี้ละอันมันไหลไปฮอดบ้านแกงสางเป็นบ้านของมงค่ะนะทุกคนละอันมงเขาเจ้าจับเหือของพ่อกุ๊กกิ๊กได้ละ
เอาปรับไหม
เขาเจ้าปรับไม่เอาเงินเนาะทุกคนซึ่งอันพ่อกุ๊กกิ๊กเอาให้5-6,000เอ้ยให้10,000นี่แหละเนาะพ่อเนาะเพิ่นว่าเพิ่นบ่เอาเพิ่นว่าเอาอัน2,000กีบพอแล้วก็เลยเอาให้เพิ่น2,000กีบเนาะทุกคนเอาให้10,000บ่เอาเนาะ
ไอ้สิพันมาเอาแต่2,000โอ้คักยังวะ เรื่องเว้ยดาวสูงนี่
อัน เหือไปอยู่พุ่นตั้งบ่กันลายมือเนาะพ่อเนาะ
โอ้เป็น4-5 มื้อพุ่นเนาะ
โอ้เป็นทิศบ่
เออเป็นทิศพุ่นนะ
เหือเสียเป็นทิศพุ่นทุกคน นี่พ่อ FC เพิ่นขอเพลงมาไล่พ่อลองฮ้องให้ฟังแหน่
เพลงยังเนาะวะเนาะเอาเพลงงานนะลงมักเมียเขาอ่ะ
แล้วแต่
ไอ้ผมยังไงเขาเนาะ หลงหักงามงอนบ่ฮู้มาก่อนว่าเจ้ามีผัว ปักจิตปักใจหักจนเมามัว ว่าสิถอนตัวคือสิบ่ทัน ผู้สาวมีผัวเดียวเบิ่งมุมไหลก็สวยลาวันหัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่น เมื่อแจ่มจันทร์ส่งสายตามา อยากเข้าไปหาย่านคนเขาสาว่าเฮามันสัว ย่านถือกลูกปืนของผู้เป็นผัว บ่อยากคิดสัวคือคิดเอาไว้ หากบ่กล้าบอกได้แต่เก็บขังเอาไว้ข้างใน กฎหมายวางออกบ่มีข้อใดเป็นสู้ทางใจบ่ผิดหรอกนะ ลุงมักเมียเขา คันเมาก็ยานคนได้ยิน จำต้องคืนกิน ก่อนความเหงาเมื่อยามคิดนอ คิดไว้ในใจ ยามผิดกับผัวอยากเข้าไปกอดได้แต่คิดซื่อๆนั้น
โอ้โห
ดอก บอกกล้าเสียงยานปีนต้นงิ้ว
พอลูกเห็นหอยจี
ตึบอ่ะพ่อเท่านี้ก่อนเนาะมันโอ้มาแต่ไต่คือว่าเสียงบ่จะคักเว้ย เมื่อยโพดบ่
พอ ลูกเห็นตัวห้อยจี
ฮะ
ห้อยจี
เอาหน่อยหนึ่งเนาะบ่สุดสำหรับเพลงเนาะ
เอาหน่อยหนึ่งก็พอ
เอาหน่อยหนึ่งก็พอได้เนาะ
เงียบนี่มาฮอดมองห้างมองแล้วเนาะ
โอกาสหน้า
ทุกคนคือมองนี่มองกุ๊กกิ๊กเอากีตอนนั้นบักไล่หนึ่งพอ
ฮะ
บักไล่กีนะ
โอ้ยมาดอก ท้าป้ามืออื่นเศร้า ถ้าหากวันใด ผัวเจ้าเปลี่ยนใจ ออกห่างกายา ให้คิดถึงคนนอกสายตา ที่ขานอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า ซอยเจ้าเหตุสร้าง น้องเป็นไม่ห่างอายก็สิเอา เรื่องอดีตอายบ่เคยเบา ยินดีรับเอาแม่นเจ้าเคยมีผัว ว่าซั่นเด้ในเพลงนี้เป็นเพลง ลงมักเมียเขาเนาะเพลงนี้ดังไหมเพลงตัวนี้เพลงลาวเนาะแต่อันน่ะคนไทยมันก็ยังเอาไปคอมเบิร์ตเนาะฟังทำกัน
ไม่นะ
ไอ้เพลงอันนี้นะมันธรรมดาได้ดุ
ฟังนำกันมันบ่
เออพวกเอาไปลองคือกันได้
ไม่นะ
คนไทยเอาไปลองหลายเพลงอันนี้ มวน
คนเด็กก็เอาไปร้องได้มันเนี่ยมันมวนเนาะ
มาแต่มวนน่ะเขาเอาไปลองดูนะ <laughs> โอ้มองกับขี่ขาดกันนะทุกคนเลย
มองเก้ามองเดิมมองปีกายนี่
มองนะ มองเก่า มองตั้งแต่พี่กายเพิ่งไปได้ซื้อใหม่ เมื่อนาก็จะซื้อใหม่
เมียน
โอ้อันนี้บอลนี้มันอะไรนี่ บอลนี้ป้านะกัดนะมันใส่ขาดนะบอลนี้โอ้ย
อีพ่อว่าแม่นป่าเด็กก็พอตัวเด็กก็
เอานั้น
นางน้ำว่ะ
ตัวนาคน้ำนะกัดนะ มีนาคน้ำเลยทุกคนอยู่เนี่ย
ทุกคนบ้านกูกินมีนากน้ำเนาะลอยลิ้นทุกมือเลย
เอ๊ะ บ่ได้เต้นี่ฮะ มันอะไรนะ มองตอนนี้นะมันใส่ขาดมันติดกันไปหมดเลย
แม่ทุกคน มองอีพ่อขาดเป็นหูเป็นหูอยู่เลย
โอ้ย สิได้หมด <laughs> ปลาแท่งเลย
จะได้กินอยู่บ่เนาะพ่อเอ้ย
โอ้ย
สายตามา อยู่กี่หลังสีฮอนเบิ่งเด้อ ลงฮักงามงอนบ่โห มาก่อนว่าน้องมีผัวกะจิกะใจ งามงอน <laughs> คือบ่โหฮ้องเพลงนี่ มองกะขี้บาดขี้ขาดขนาดทุกคนเอ้ย ตะกบห้องอ่ะพออึกอึกกันนะ
ตัวเขียนแม่เน่า
รัตนา ว่ายังไง ส่งสายตามานี่ทุกคน ก็สิใส่ประมาณนี้เลย พอเขียนแม่นาวยามนี่ก็ยังมีอยู่อ่ะพอ เขียนแม่นาวนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขาด มันมีเลยเนาะ
ยังมีอยู่
เฮ้ ดึงไว้เดียวก็ขาดปุดปุดปุดบ่ได้มอง
บุญเรือเลย โดกขนาดเลยทุกคน
โลขนาดเลย
ช่วยเบิ่งกุ๊กกิ๊กและกุ๊กกิ๊กสิเอาเงินไปซื้อมองให้อีพ่อ
บ่อนนี้เลือกได้บ่อนน้ำมันนะ
พอลูกอยากอาบนะพอ เป็นเด้อ
ขัด เบิ่งว่าไงจับน้ำแม่
<laughs>
ก็สิบ่เข้าปลาละไผเบิดบ่เนาะ เอากระยามันเนาะมองสิขาดสู้ถิ่มเนาะ
ได้ปลาปุดเอายี่เถิงแล้วก็ทิ่มเลยเนาะพอเนาะ
ขาดพวดแล้วมองตอนนี้
พอสิอาหางอ้อมป้าสลามตัวนี้ว่ะ คือป่ามันจะมาเข้าไปนอนเนาะพอเนาะ
นี่โอ้โห
โอ้จลาดจาบตีด
ขาดพวด
ประหลาดปาดปูดทุกคนเลย
อ๊บ
ทุกคนคือพอหันยางลอยข้ามน้ำมองนี้ไปเอาเหืออยู่พูนด้านนั้นพุ่น พอเหือพ่อคิดว่า ตอนมาไล่ไปหันพ่อคิดว่ายังสิได้คืนอยู่
ไหน ไม่ต้องขางมาได้บนหนึ่งนะ
แต่ว่าอยู่อันนั้นแถวนั้นมันอันน้ำซัดเพียงใดเนาะพอเนาะ
ช่องจำดินอยู่ฮะ เลิกไล่ดำหมด
เอาพายใส่ได้แล้ววันนี้พอ
เออ
อ้าว
เนี่ยได้
พ่อคือบ่มัดอันเดิมมันเนี่ย
มาได้ ว่าอะไรมาขัง
จำดิ้นเลยตี บ่
นี่เด้อ
เหมือนอีสางเลยพ่อเอ้ยมัน จำลิ้นเร็ว โน่ทุกคนเอ้ยยังเห็นเร็วเห็นอยู่ น้ำพองน้ำมันใสไหม นี่ไปห้างมองตอนที่สองกันทุกคน
เบิ่งตอนที่สอง
นี่เป็นตอนที่สองทุกคนนี่ มาห้างน้ำพ่อตอนนั้นก็สองตอนคือกันนะพ่อเนาะ ตอนตัวนี้แห้งคาดก่อนตอนตัวนั้นเนาะ นี่ทุกคนป่าธรรมศาสตร์ที่บ้านโกกิ มีแต่ต้นไม้เลยเด้อมีแต่สีเขียวๆหมดเลยนี่ก็จะเป็นวัดเนาะนี่ เห็นบ่นี่จะเห็นสองฟากค้างตัวที่เพิ่นแต้ม ไป อยากบอกว่าคิดถึง อ้าวบ่แม่นเนาะบ่แม่นเพลงมันนี่ เด้อสิฮ้องเพลงอันเดียวว่าฮ้องต้องสุดหั้นนะ
มาขาขึ้นแม่ดูขาขึ้นมันป่าน้ำมันพอใส่ยากนะ
นั่นน่ะ เอ้ยปิดน้ำเสียเฮา ไปพ่อมาห้างหมองจากเถื่อแล้ววะ อ้อยเปียก
ห่างนะมองมันขาดได้
อ้ายเปียกทุกคน นี่ ตะเว้นพ่วมสีตกดิน นกกาโบยบินสู่ลงลัง นางฟ้าพ่วมสิออกจากหัง รวมร่างเอิ้นว่าแกงนางฟ้า แกงนางฟ้าสายาผู้บ่าวเอิ้น รับฉันของเพิ่นของเพิ่น จิเอิ้นว่านางฟ้าโอ้ยสาวสาวสิติลิคสิก เบิ่งแม่ทุกคน นี่มองลูกว่ามองตัวนี้บอกคาดเท่าตอนนั้นเพราะ
มองตัวนี้แค่นี้นิดนึง มองขึ้นเขาขาดไปเลย
ป้า ทุกคนคือบอกคาดมันเด้อ มืออื่นเศร้ามารอดูเด้อทุกคนว่าจะได้บอ มื้อนี้ก็คือว่าได้พอกินอยู่เนาะพอเนาะ
เมื่อไร
เมื่อวานนี้พอมาหางหั่นนะ นี่ อู้ แม่ทุกคนน้ำเป็นสีนี้เลย
น้ำเวลาเบ็ดใส่เบ็ด ปลากดกระคักก็ นั่นนะ แล้วสั่งน้ำมาไว้ตลอด
นี่น้ำมันมาแบบนี้เลย
เบ็ดมองจะขาดตลอด
น้ำมาแบบนี้เลยเนาะพอเนาะ
น้ำมาแล้วก็ขาด
เพราะว่ามันตานน้ำบ่ได้เนาะพอเนาะ ทุกคนเดาว่าคิดว่ามองพ่อกุกิกได้จักปีแล้วนี่ ปีปลาย2 ปี ปีปลาย2 ปีแล้วทุกคนมองตอนนี้ พ่อป้าไว้แนวนี้เลยปะ
หมด
หมด
มองตอนนี้ผู้ดี <coughs> ใน2 ปี ถ้าบ่หักษามันก็ กลุ่มบ่ฮอดปีใส่ฝนเดียวกับเขาถิ่มแล้วผู้ลางคนน่ะ แล้วพอกิ๊กนี่ จะประหยัด <laughs> ใส่ไป2 ปี ใส่ไป2 ปีนี่ถือว่าคุ้มค่าที่สุดเลย
มาทุกคนมาดูธรรมศาสตร์งามๆกันทุกคน
อ๋อ FC ทุกคน คันอยากมวนอยากคักมาพายเรือนำกันเด้อ อยู่ไทยก็มีคือกันนะพายเรือได้เนาะ ประเทศไทยเนาะต่างประเทศก็สิพายแบบอย่างนี้เนาะ อากาศยามแลง หยิบไปด้วยนี่ สุดยอดเลยบรรยากาศ เชื่อ แต่เก่าก็มาพายเหือสวงอยู่นี่ เพราะว่าแต่เก่าจะได้สวงเหืออยู่นี่เนาะ พอก็เป็นคนพายกัน ตกรอบ <laughs> เหือลม <laughs> พายเหือลมไปเสิร์ชแล้วใส่กับขี้ทรายลมไปบ่ได้ โอ้ย เหือสวงยัง
นี่ทุกคน ซึ่งอ่านกุ๊กกิ๊กได้ให้ทุกคนรับบรรยากาศยามแลงนำกันเนาะทุกคน อันนี้จะเป็นแหน่ที่กุ๊กกิ๊กกับอีแม่พากันมักมาซ้อนเนาะทุกคน คือได้พาทุกคนมาหาบรรยากาศยามแลงนำกันคืองามหลายมือนี้เนาะทุกคน ตาเวนพวมสิตกดินเนาะ แล้วอันกุ๊กกิ๊กฮั่นกะจะบ่มีอันเดอร์ไลน์แล้วเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้พอกะคักอยู่เนาะพอเนาะ แล้วกุ๊กกิ๊กกะจะเอาเหือไปจอดไว้แล้วก็สิเมื่อแล้วเนาะทุกคนแล้วกุ๊กกิ๊กก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกุ๊กกิ๊กเอคลิปต่อไปเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีและสวัสดีทุกคนบ๊ายบาย